อ่ะหยุดตรงนี้ก่อนนะ
หยุดทำไมคะพี่สมาร์ท
นั่นมันอะไรอ่ะ
เป็นอย่างที่พี่คิดเลยกระแสน้ำแรงขึ้นอาจเกิดจากรอยแยกของพื้นทะเล
รอยแยก
รอยแยกเหมือนกับเหวน่ะเหรอคะ
ใช่ถ้าว่ายผ่านไปโดยไม่ระวังเราอาจถูกดูดลงไป
เออน่ากลัวจังเลย
ไม่ต้องกลัวนะพี่มีวิธีแต่พวกเราต้องสามัคคีกันนะ ขอให้ทุกคนออกแรงว่ายพร้อมกันนะ ลุย
โอ้โห จะจะจะโดนดูดแล้ว
อย่าตกใจออกแรงว่ายพร้อมกันไว้
หนึ่งสอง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 
เย้สำเร็จแล้ว
อะพี่สมาร์ทดูนั่นสิครับ
ทำทำไมภูเขาขยับได้ครับ
ก็เพราะมันไม่ใช่ภูเขานะสิ
ข้าชื่อคาเคนเป็นผู้ดูแลท้องทะเลเขตนี้พวกเจ้ามาทำอะไร
ปลาหมึกยักษ์
ปลาหมึกยักษ์ในตำนานคราเคน เออเออสวัสดีครับคุณปู่คราเคน
พวกเจ้ามีธุระอะไร
เออพอดีเรากำลังพาออก้าน้อยไปส่งครับ คุณปู่พอจะเห็นเรือในรูปผ่านไปบ้างไหมครับ
<laughs> ไม่บอก
อ้าวทำไมพูดอย่างนี้ล่ะปู่
งั้นขอพวกเราผ่านไปหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้ เราก็มีกฎของเราหากทำตามกฎเราจะบอกพวกเจ้าเรื่องเรือและจะเปิดทางให้ผ่านไปได้ ข้าจะทายปัญหาพวกเจ้าและเจ้าต้องตอบให้ถูกทั้งหมดเท่านั้น
ทายมาเลยค่ะพวกเราตอบได้อยู่แล้ว
มาช่วยกันตอบปัญหากันเถอะนะครับ
A B C E F G ตัวอะไรเอ่ยที่หายไป
D
H I J K L N O P ตัวอักษรอะไรเอ่ยที่หายไป
M
<laughs> พวกเจ้าเก่งมาก
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z มาพวกเรามามาร้องเพลงกันร้องพร้อมๆกันอ้าว A B C เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆเอาละครับคราวนี้เรามาทวนกันอีกรอบนะหนึ่ง สอง สาม A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z มาพวกเรามามาร้องเพลงกันร้องพร้อมๆกันอ้าว A B C
เรือที่พวกเจ้าตามหาผ่านไปทางนั้นได้สักพักแล้วพวกเจ้ารีบไปเถอะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
พวกเราไปนะครับ
ovaltine ovaltine ovaltine
ovaltine smart ดื่มแล้วฉลาดสดใสแข็งแรง
อร่อย
ovaltine smart ดื่มแล้วฉลาดสดใสแข็งแรง
สดใสแข็งแรง
มีน้ำมันปลาเสริมสร้างปัญญา อร่อยและมีคุณค่า ต้อง ovaltine smart เย้
นั่นมัน
แม่ แม่ครับแม่จ๋า เอากาลูกแม่แม่ครับโธ่ลูกหายไปไหนมาลูกเป็นอะไรหรือเปล่าหนูสบายดีครับแม่หนูลงไปในหมู่บ้านของพวกพี่ๆเขาพวกพี่เขาใจดีพาหนูมาส่งครับ
สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีจ้าทุกคนขอบใจทุกคนมากนะจ๊ะ
หลบกันก่อนนะพวกเราเดี๋ยวพี่สมาร์ทเรียกให้คนบนเรือมาช่วยหน่อย
เอ๊ะเสียงอะไรที่ท้ายเรือ
เอ้ยนั่นมันออก้าน้อยนี่
เร็วรีบพาตัวขึ้นมาเร็วเร็ว
ลูกแม่แม่ครับ ขอบใจพวกเธอจริงๆนะขอบใจจริงๆ
ไม่เป็นไรครับคุณแม่ขอให้ทั้งคู่เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับและเธอออก้าน้อยอย่าซุกซนจนกระโดดตกเรืออีกนะ
<laughs> หนูไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วล่ะครับเราต้องไปแล้วลาก่อนนะจ๊ะเด็กๆ
ลาก่อนครับคุณแม่
บ๊ายบาย
ออก้าน้อยขอให้โชคดีนะ
โชคดีนะครับพี่ๆขอบคุณมากนะครับบ๊ายบาย
ได้ทำความดีเนี่ยมีความสุขจังเลยเนอะ
พวกเธอเก่งมากภารกิจของเราสำเร็จแล้วนะอืมมาพักเติมพลังกันก่อนเถอะ
ครูผิดหวังกับพวกเธอจริงๆ
คือว่าพวกเรา
พวกเธอโดดเรียน
แต่แต่ครูครับเราพาลูกปลา
พอเถอะม้าน้ำนั่นสิที่สำคัญพวกเราก็โดดเรียนจริงๆซะด้วย
ทำผิดก็กล้ายอมรับผิดพวกเราขอโทษครับคุณครูครูทำโทษพวกเราได้เลย
โหเสฉวนเท่จังพวกเราขอโทษนะคะ
พวกเราขอโทษครับ
ดีมากพวกเธอยอมรับผิดครูจะยกโทษให้เธอกึ่งหนึ่งโทษของพวกเธอก็คือ
ฮีโร่ตัวจิ๋วแห่งท้องทะเล
พาลูกวาฬออก้าส่งแม่ได้ปลอดภัย
ฮีโร่เลยเหรอ
หุยเขินจัง
พรุ่งนี้ให้ทุกคนขึ้นไปรับประกาศนียบัตรหน้าเสาธงด้วยนะ
แหมครูเต่าเนี่ยล่ะก็
<laughs>
เอาละครับน้องๆ วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องราวมากมายเลยล่ะ ไม่ว่าจะเป็นความมีน้ำใจ การทำความดีด้วยการช่วยเหลือผู้อื่นที่กำลังเดือดร้อน โดยไม่หวังผลตอบแทน และสำคัญที่สุดก็คือ เรื่องราวของการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีนะครับ การจะเป็นผู้นำที่ดีนั้นต้องเริ่มจากการเป็นผู้ตามที่ดีก่อน น้องๆ ต้องปฏิบัติตามคำสอนและเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่และคุณครูนะครับ เมื่อเราเป็นผู้ตามที่ดีแล้ว วันหนึ่งก็จะเติบโตเป็นผู้นำที่ดีอย่างพี่สมาร์ทได้แน่นอน วันนี้พี่สมาร์ทลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายทุกคน
ต้อง OVALTINe Smart เย้